สดชื่นมากเลยครับที่เกาหลี กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนครับทุกหม่องทุกวัน เอฟ ซี สุขุสุขนกับผมผมบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผมแรงงานไทยในเกาหลีครับผม อากาศวันนี้ก็ยังหนาวหนาวอยู่นะครับ แต่ว่าดอกไม้เริ่มออกแล้วครับบ่าวนิเลยพาพี่น้อง มาเดินชมดอกไม้นิดนึงครับผม อันยองฮาเซโยที่นี่เกาหลีครับผม เดี๋ยวบ่าวนิว่าจะพาพี่น้องไปเบิ่งดอกไม้ครับผม ชื่อภาษาเกาหลีก็คือมกยอนครับผม ไปดูกันว่าความงามมันจะเป็นขนาดไหนนะครับผม นี่ นี่คือความงามครับผมนี่เป็นไงครับพี่น้อง นี่คือดอกไม้มกยอนครับนี่ ดอกไม้มกยอนคล้ายๆ กับดอกจำปาบ้านเรานี่แหละครับ ผม ดอกใหญ่และก็สวยมากเลยนะครับ นี่ ดูดิพี่น้องอุ้ย ดูนะ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ดอกมกยอน ดอกมกยอนของเกาหลีครับนี่อู้สวยงามอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนี้ว่าจะพาขี่มอไซค์เที่ยวดูว่าตรงไหนดอกไม้ออกเยอะครับผม ดอกดอกซากุระหรือว่าดอกอะไรก็เริ่มออกแล้วครับ ฝั่งโน้น ได้ไปถ่ายให้ดูนิดหนึ่งนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะมีทางลงหรือเปล่า แต่ขอบอกได้เลยครับนี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยว พอดีบ่าวนี้ แวะมาร้านค้าครับผม เลยเจอดอกไม้สวยๆก็เลย ได้มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูครับผม เราจะเดินไปดูด้วยกันว่าดอกพวกนี้มันจะเยอะขนาดไหน และก็ดอกออกดอกบาน ขนาดไหนครับผม ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับผม สวยงามและก็ใหญ่มากเลยครับนี่ มีอีกหลายต้นและก็อีกหลายมุมครับผม เราจะลุยและก็ชมไปด้วยกันครับผม Let's go โอ้นี่เป็นภาพผนังเขียนเหมือนบ้านเราเลยครับ นี่บรรยากาศ แถวๆนี้บ่าวนี้เจอ ดอกไม้สวยๆครับผม เลยแวะมาถ่ายให้ดูครับผม มันอยู่ในบ้านคนครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมาถ่ายเฉยๆครับผม เราไม่ได้เข้าไปในสวน นี่ โอ้ สีชมพูสวยมากเลยครับผม แล้วก็เป็นสีขาวครับผม แต่อันนี้เป็นดอกไม้ครับผมไปถามเกาหลีแล้ว เกาหลีเขาว่า ดอกซาตูครับผม ดอกซาตูภาษาเกาหลีอิลืมมวยโยซาตู แต่ดอกที่บ่าวนี้ถ่ายมานั่นมันเป็นดอก มกยอนครับผมมกยอนโอ้สวยมากเลยครับ เดี๋ยวบ่าวนี้จะว่าสิพาพี่น้องขี่มอไซค์กับบรรยากาศแจ่มๆ ไปเก็บบรรยากาศความงามความสวยไปอีกเทียนหนึ่งครับ นี่ครับผมต้นดอกซากุระแต่กำลังจะออกครับผมยังไม่ออกดี เหมือนดอกผักติ้วบ้านเรานี่แหละนี่ ยังไม่ออกดีครับผมอาทิตย์หน้านู่นแหละถึงจะบานนี่ คือว่าวะ มันกำลังตุ่มๆอยู่ครับผมเพราะว่าอุณหภูมิก็ยังติดลบหนึ่งอยู่ครับผม ถ้ามันออกดอกเนี่ยโอ้เดี๋ยวบ่าวนี้พาท่องเที่ยวครับผม เอาบรรยากาศมาจากร้านค้ามาให้เบิ่งครับผม มันว่าท่านนี่เหมือนหนาวปานใด เห็นไหมพี่น้องดอกไกลๆเขาดอกดอก ดอกมกยอนครับผม เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเกาหลีเขาก็มาเที่ยวกันครับผม อู้เดี๋ยวจะให้ดูดอกมกยอนใกล้ๆเลยครับผม นี่ นี่เป็นดอกมกยอน มกยอนมะยอนนี่อย่างนี่แหละนี่ ออกดอกกำลังสวยเลยเหมือนดอกจำปาว่าเราเป็น พอมันออกดอกแล้วมันจะร่วงเลยนะครับนี่ โอ้ยดูดิพี่น้อง สวยงามมากๆเลยครับผม วันนี้ว่าจะพาพี่น้องไปถ่ายดูความงามแบบนี้แหละครับ ว่ามันจะงามขนาดไหนนี่ อ๋อ นี่ สุดยอดอลังการงานสร้างเลยครับผม เอาให้ดูใกล้ๆไปเลย ดูแบบ ตาแฉะไปเลยครับผม เป็นไงบ้านพี่น้อง ดอกมันสวยมากเลยไหม ผมว่าสวยนะครับผม เดี๋ยวจะพาเก็บบรรยากาศดอกงามๆแบบนี้ที่เกาหลีครับผม ดอกซากุระก็กำลังออกจะออกนะครับผม รอชมต่อไป ไปกันเลยครับผมข้ามฝั่งไป เห็นไหมครับดอกสวยๆขาวๆโอ้เราจะพาพี่น้องไปชมชมไกลๆเลยครับผม นู่น อู้ออกดอกนานแล้วมันสี ก็จะร่วงแล้วครับผม ส่วนดอกซากุระฝั่งโน้นก็บานนิดนึงครับผม แต่ยังไม่บานเยอะ ก็เลยมาเก็บดอกอันนี้ให้ดูครับผม โอ้ยสวยสวยสวย สวยมากเลยพี่น้องดูดิ สุดยอดความงาม อู้เอาใกล้ๆเลยพี่น้องให้พี่น้องเห็นใกล้ๆเลยนะ นี่เป็นไงพี่น้อง สวยไหมครับผม อ๋อนี่ว่าสวยมากๆเลยนะครับ โอ้ย เอาไป พากันไปครับผมมอไซค์ซิ่ง แต่บ้านนี้ไม่ บ้านนี้ก็ขี่มอไซค์มาเหมือนกันครับผมแต่ยังไม่ได้ อ่า พาท่องเที่ยวครับผมโอ้เราไปถ่ายดอกอันนี้ให้ดูครับ สวยงามมากเลยครับผม เอาไปไกลกันเอาถ่ายมุมไกลกัน ไปเลยครับมอไซค์ซิ่ง อ๋อสวยสวยเอาถ่ายมุมไกลให้ดูครับ สวยงามมากบ่าวนี้ว่าจะพาพี่น้อง ขี่มอไซค์เหมือนเขานี่แหละครับผม เหมือนคนเกาหลีเขาก็ขี่ขี่มอไซค์เที่ยวครับผม แต่เราจะถ่ายมุมนี้ให้ดูก่อน ฝั่งนู้นก็มีนะครับ แต่ยังไม่ได้ขึ้นไป บ่าวนี้จะพยายามขี่มอไซค์ ถ่ายดอกไม้ให้ดูสวยๆแบบนี้ครับผม ว่ามันออกดอกเยอะขนาดไหนครับผม ที่ประเทศเกาหลีไม่ใช่มีแค่ต้นเดียวนะครับ ดอกซากุระก็กำลังออกครับผม แต่มันยังไม่บานเท่านี้ครับผม คือมันเป็นภาพมุมสูงนะครับผม ไปกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไปครับพี่มอไซค์ โอ้ย พี่มอไซค์กำลังไป สุดยอดไปเลยครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปดูอีกมุมหนึ่งไปดูอีกจุดหนึ่งครับผม ไปกันเลยครับพี่น้อง พาพี่น้อง ขี่รถเที่ยวชมวิว ว่ามันสวยงามขนาดไหนครับผม ถึงสวยงามครับ บ้านเมืองที่เกาหลีน่าอยู่มาก ดูดิ สวยๆเลยนะครับ แล้วจะปลากัน ต้นไม้ต้นนี้สงสัยจะ เป็นร้อยร้อยปีแล้วครับ ต้นใหญ่มากมันต้นก้ามปูบ้านเราเลย ทิวทัศน์สวยๆครับผม คือบ้านเมืองที่ประเทศเกาหลีครับ พาพี่น้องขี่มอไซค์ ชมวิวในหมู่บ้านนิดนึงครับผมก่อนที่เราจะไป ชมดอกไม้ ดอกซากุระครับผมบ้าน สวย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  ถ้าเราไม่ขี่มาดูเราก็ไม่รู้ครับว่ามันจะสวยขนาดไหนไปได้ว่าทาง ไปทางนี้ผมว่า ฝั่งนู้นดอกซากุระเริ่มจะออกแล้วครับผม ไปฝั่งนี้ครับ ไป นี่มันไปโผล่ตรงไหนนะ ดอกสวยเลย ประเทศเกาหลีก็จะมีประมาณนี้แหละครับ นี่ ดอกไม้ตามธรรมชาติของประเทศเกาหลี ดอก มะยอน ดอกมกยอนครับผม สวยครับผมเดี๋ยวไปหาจุดถ่ายดีๆก่อนครับผม อันนี้คือขี่รถเข้ามาในบ้าน เกาหลีครับผม เราจะพา ไปถ่ายจุดที่สวยๆกว่านี้ครับ สวย ดอกจอนต้นนั้นสวยงามมากนะครับขาวขึ้นเลย วิว ครับ เอาวิวสวยๆมาฝากพี่ต้นน้องครับผม สวยงามไหมครับผม บรรยากาศทิวทัศน์ครับผม เดี๋ยวเราจะขี่รถไปหาถ่ายสิ่งสวยๆอีกทีหนึ่งครับ ส่วนนี้ก็เป็นเรามาถึงอีกจุดจุดหนึ่งแล้วครับผม นี่เป็นดอกซาตูครับผมไม่ใช่ซากุระนะครับนี่ เป็นดอกผลไม้ครับผม นี่สวยงามเลย เป็นดอกซาตูนะครับไม่ใช่ดอกซากุระ ดอกซากุระก็ เริ่มจะเบ่งบานแล้วครับผมแต่ก็สวยไปอีกแบบครับนี่ กับทิวทัศน์สวยๆบ้านเมืองที่เกาหลี เงียบสงบ ดูต้นสนนี่เป็นสวนสาธารณะครับผม สวนสาธารณะที่หมู่บ้านครับผม อู้ ขาวขาวสวยมากเลยครับผมนี่ แต่ไม่ใช่ดอกซากุระนะครับพี่น้องเขาบอกไว้ก่อนนี้เป็นดอกซาตู เป็นดอกไม้เป็นผลไม้ ครับผม ที่มันสวยเหมือนกันครับ กับท้องฟ้า พี่น้องอาจจะได้ยินข่าวเนาะ ไฟป่าที่เกาหลีแต่ไม่อยู่ภาคใต้นี่แหละไม่รู้อยู่ตรงไหนครับผมโอ้ สวยงามครับผม เดี๋ยวพาไปชม ดอกมะยอนต้นใหญ่ๆอีกเทียนึงครับ ส่วนนี้ก็เป็นสวนสนครับผม สวนสนที่ประเทศเกาหลีที่เขาตกแต่งครับผม สวยงามนะครับนี่ เราพาเดินชมสวนนิดหนึ่งครับผม เป็นสวนสนเด้อ โอ้ ขุด เอาเปลี่ยนโอ้เขาขุดต้นดอกนี้ไปหมดแล้วต้นนี้ดอกต้นไม้ไม้ใหญ่ๆครับผม โอ้ดอกดอกซาตู เป็นสวนสวนครับพี่น้อง นี่ไฮไลท์บอกนี้ว่าจะพามาดูไฮไลท์ตรงนี้ครับผม นี่ โอ้ฝั่งโน้นขาวบุเลย เห็นมาเนาะพี่น้องไกลๆเลยซูมให้เบิ่งต้นดอกไกลๆนู่น ขาวสะบั้งทั่วเลยครับผม อ๋อ สุดยอดเลยครับผม ขาวเต็มต้นเลยพุ่นต้นใหญ่ๆเห็นไหมพี่น้อง โอ้ เอา โอ้ เกษตรผสมผสานว่านี่ก็มีของใส่ไก่หน่อย โอ้โหนะ ที่บอกนี้ว่ามันตุ่มๆเริ่มออกดอกแล้วครับผม โอ้โหนะ สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง สวยงามมาก แล้วก็ต้นใหญ่ แล้วก็ออกดอกเยอะ เต็มต้นเลยครับผมพูดอ่ะ โอ้ สวยงามสวยงาม เดี๋ยวจะพาไปดูอีก จุดจุดหนึ่งอีกเรื่อยๆครับผม มาถึงอีกจุดจุดหนึ่งแล้วครับพี่น้องนู้นอยู่ในป่าครับผม มันยังไงพุ่น เขาขาวในป่าครับผม ไม่ได้เขาไปถ่ายหรอกเป็นโขดหิน เป็นน้ำตกครับผมอาจจะเป็น เขตอภัยทานเพิ่นครับผม พูดอ่ะ โอ้ไปใส่นอทิศ โอ้ครับผมเป็นโขดหินอยู่ในป่าไม่ได้เขาไปถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกครับผมไก่โพด เลยมาเก็บบรรยากาศเอาอยู่ข้างนอกนี่ก็พ่อครับผม อืมนี่เป็นต้นดอกซากุระนี่ครับนี่ แต่ว่ามันบ่ทันได้บานครับผม ว่านี่ขี้เขาไปเบิ่งแล้วมัน มันกำลังที่ตุ่มๆครับผม อาทิตย์หน้าพอดีพี่น้อง อาทิตย์หน้า บานพอดี เสาร์อาทิตย์หน้าจะได้พาพี่น้องได้เที่ยวอีกครับผม อู้ เลยมาถ่ายวิวสวยๆให้พี่น้องได้เบิ่ง อู้ล่ะไกลๆครับผม โอ้ฟังนี่งามครับพี่น้อง เป็นผาหินครับผม เป็นผาหินที่เขา ทำ โรงงานนั่นเขาเอิ้นหยังโรงปูนโรงโม่ ที่เกาหลีก็มีเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ พูดนะ สวยๆแล้วจะแวะท้ายของงามๆนี่คือต้นสนครับผม ต้นสนมันจะไม่มีวันร่วง บรรยากาศสวยๆครับผมไป ไปหาถ่ายอีกจักจุดสองจุดครับผม อาทิตย์หน้าถึงจะมีที่ถ่ายเยอะครับผมดอกซากุระกสิบาน เพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่เด้อพี่น้อง วันนี้ก็ยังติดลบหนึ่งอยู่นะครับผม ไปเลยครับพี่น้อง เราจะไปหาถ่ายจุดสวยๆให้พี่น้องได้ชมอีก นี่ จุดนี้ก็สวยนะครับนี่ วิวทัศน์ก็สวยดี แล้วเราจะแวะถ่ายตรงนี้ให้พี่น้องได้ชมก่อนนะครับ จุดสวยๆครับผม สวยงามเหมือนกันครับผมนี่โอ้ นี่เราจะพาเบิ่งดอกซากุระว่ามันเป็นยังไงพี่น้อง นี่ครับผม เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่สวยมากเหมือนกันนะครับนี่ ถ้าหญ้าขึ้นมีโขดหินครับผม โขดหินที่เขามาวางไว้ มาเรียงไว้โอ้สวยงามนี่เด้พี่น้อง นี่คือการที่เขา ได้ออกมาแสวงหาความงามครับผมไป นี่ โอ้งามงามงาม นี่ครับต้นดอกซากุระ ที่มันยังกำลังจะออกดอก นี่คือต้นดอกซากุระนะครับนี่ อาทิตย์หน้าพอดีพี่น้องเนาะ นี่อีกอาทิตย์หน้าพี่น้องอาจจะได้ชมความงาม ขาวสะบั้งไปทั่วเกาหลีครับผมนี่ อาทิตย์หน้ารอชมได้เลยนะครับพี่น้อง ทีนี้ก็ยังไม่มีอะไรหูไม่เบิ่งดอกต้นดอกไม้นี้กัน งามคือกันล่ะครับผม ไป นี่ นี่ก็เป็นดอกสาตูกันนี่ นี่ สวยงามเลยครับดอกซาตู นี่สวยๆเลย กำลังออกดอกสวยเหมือนกันนะ นี่ดอกซาตู อู้มีหอดละครั้ง เดี๋ยวละครั้งมาหอยกันนี่วะ อู้ละครั้งครับผมเห็นว่านอน <laughs> ละครั้ง เออ สวยงามสวยงามปู้ จะหลอดต้นสนไป เจอดอกนี้ เป็นไงพี่น้อง อู้มันออกดอกโดนแล้วครับผมพี่น้อง เมืองนี้ โอ้ มันออกโดนจนมันจะร่วงแล้วครับผมนี่ มานี่ผมมีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องในเบิ้ง สวยๆเลยครับนี่ สวยงามมากมา เอา เก็บบรรยากาศให้พี่น้อง เป็นสวนยอมของผมนี่ โขดหินกับงามๆเลยเนาะ อยู่ท่าทางพุ่นกับงามพุ่น โอ้ออกดอกจะโดนแล้ว จนร่วงหมดแล้วครับผม บ้านนี้ก็บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดงานเนาะครับผม วันเสาร์วันอาทิตย์ว่านี่ก็เฮ็ดงาน หาลังเที่ยก็เฮ็ดโอ โอ้ก็ถือว่างามอยู่ครับพี่น้องเนาะ คุ้มค่า การรอคอยอีกอาทิตย์หน้าว่านี่จะค่อยพาเที่ยวท่อง ดอกซากุระนะครับพี่น้อง เอ้า งามเนี่ยดิคุณอ่ะ โอ้สวยอยู่ เห็นว่าก็ได้เนาะ โอ้ เลยพาไปเบิ่งอีกจุดจุดหนึ่งครับผม จุดหนึ่งอีกสองจุดครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พาพี่น้องไปเบิ่งอีกจักจุดสองจุด อ่าสวยงามสวยงาม สวยงามมากเลย เป็นต้นสนครับผม ต้นสนสวยๆเห็นไหม ถ่ายมุมไกลมันก็จะสวยประมาณนั้นแหละครับผม โอ้นี่ เป็นไงพี่น้องสวยงามไหมครับ มานี้ว่าสวยอยู่นะครับผม สวยสวยงามครับผมสวยงาม สวยงามมากๆเลย สุดยอดอลังการเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกจักจุดสองจุดนะครับพี่น้อง ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนครับ ตรงนี้วิวสวยครับผมบ่าวนี่จอดรถถ่าย ให้พี่น้องได้ดูก่อนครับผมโอ้สวยสวยสวย นี่คือวิวทัศน์ที่เกาหลีเห็นไหมครับพี่น้องดอกกลางทั้งหนึ่ง อยู่ในภูเขาเนาะซูมเบิ่งจังหน่อยพูด ขาวโบะอยู่ในภูเขาเนาะ เลยเก็บภาพวิวมุมสูงมาให้พี่น้องเบิ่ง อู้หูน่ะพี่น้อง ขาวสะบั้นไปทั่วเลยครับผมออกดอกอยู่ใน หุบเขาครับผมตอนนี้เข้าไปบ่ได้เด้อพี่น้อง ท้ายเอาอยู่ไกลๆนี่ล่ะ โอ้ทิวทัศน์พุ่นน่ะ คือเป็นการท่องเที่ยวที่เกาหลีครับผม ถ้ามันหนาวฮ้อนก็สิพาไปพาพี่น้องไปหาตกเบ็ดตกปลาว่านหอกว่านแหหาอยู่หากิน ตามชีวิตคนไทย แรงงานไทยมาขายแรงอยู่ที่เกาหลีครับผมอันไหนพอหาอยู่หากินได้ก็ หากินครับผม อันไหนพอทายให้พี่น้องได้เบิ่งความงาม พี่น้องทั้งเมืองไทยหรือว่าทั่วโลก อาจสิบ่เคยเห็น ประเทศเกาหลีว่านี่ก็เลยขอเป็นตัวแทนแรงงานไทยในเกาหลี ถ่ายความงาม และการเป็นอยู่ใช้ชีวิตที่เกาหลีให้ดูให้ชมครับผม ไป เราจะไปหาจุดที่สวยๆอีกจักน้อยสองน้อยครับผม อ๋อเจอความสวยหมู่ไหนว่านี่ก็สิจอดถ่ายให้พี่น้องที่เบิ่ง อู้หู เกิดเองตามธรรมชาติเลยครับผม ไม่มีผู้ใดเอามาปลูกไว้เลยครับพี่น้อง อู้นี่ก็เป็นสวน ต้นสนสวยๆครับผมวันนี้ก็ลมแรงแรงนี่พี่น้อง จักว่าหนาวอย่างกระดอกกระเดียที่เกาหลีก็ได้ อยู่บ้านเฮาว่าฮ้อนอยู่นี่ยังหนาวอยู่นะครับพี่น้อง ดูดิ ลมยังพัดเย็นสบายครับผม โอ้สวยอยู่ดิพี่น้องเอ้ย อาทิตย์หน้าล่ะได้เจอกัน กับดอกซากุระสวยๆ พุ่น ในโคกในป่าพี่น้องอาจจะสังเกตเห็นเพราะริบๆริบๆนี่นะเนาะครับผม เป็นไงบ้างเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็มีอย่างไรครับผม พาพี่น้องมาเดินเที่ยวสวน สาธารณะครับผม เก็บบรรยากาศมาให้ดู ลมเย็นมากวันนี้ ไม่รู้ว่าหนาวอะไรครับผม ขอเป็นกำลังแรงใจแรงงานไทยในเกาหลีด้วยนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชม คลิปบ่าวนี้พาท่องเที่ยวผู้ว่าสิเป็นหาอยู่หากิน การใช้ชีวิตในประเทศเกาหลีและแหล่งท่องเที่ยวสวยๆบ่าวนี้ก็จะพยายาม ถ่ายทอดให้พี่น้องทางเมืองไทยหรือว่าทั่วโลกได้ดู คนที่ยังไม่มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวเหมือนบ่าวนี้นะครับบ่าวนี้ก็มาทำงานนี่แหละครับผมมา แบบเป็นวีซ่า พอดีได้มีโอกาสพาท่องเที่ยว เลยมาไทย บรรยากาศที่เกาหลีให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานแรงงานไทยในเกาหลีนี่ครับผม เพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้อง ได้รับชมนะครับผม คลิปนี้ว่านี่กับว่ามีหยังหลายครับผม 안녕하세요 บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้าว่าคลิปต่อไปว่านี่สิไปท่องเที่ยวจุดไหนและสวยงามขนาดไหน ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแรงงานไทยในเกาหลี รับรองว่าไม่ผิดหวังครับผม สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย